น้องน้องอยู่นี่ไม่เป็นไรเพราะพี่ไม่ได้ตรวจจังหวัดถ้าตรวจจังหวัดน้องก็อยู่ ถ้าน้องถ้าน้องพักเที่ยว ว่าไงจ๊ะมาเองเลยเหรอเนี่ยไอ้ฝนยังไม่หยุดอีกเหรอ ซึ่งได้รับมอบหมายจากท่านผบตรพลเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขและพลเอกสุชาติธีรสวัสดิ์นะครับ ได้ให้เร่งรัดติดตามคดีสองสี่หนึ่งทั้งสองศพซึ่งผมตั้งใจจะลงมาตั้งแต่วันนั้นที่ผมได้รับรายงานอยู่แล้วนะฮะซึ่งคดีนี้ก็มีความคืบหน้าไปมากเมื่อสักครู่ผมก็ได้ประชุมเชิญท่านรองผู้การฝ่ายสืบสวน แล้วก็ทางผู้การจังหวัดและกองสืบสวนแล้วก็เจ้าที่พิสูจน์หลักฐานมาร่วมประชุมถึงความคืบหน้า ซึ่งขณะนี้เนี่ยเราก็ได้สอบพยาน ทั้งในที่เกิดเหตุและใกล้เคียงไปหลายปากนะครับแล้วก็ให้พอถอเก็บรวบรวมทั้งวัตถุพยานในที่เกิดเหตุ ซึ่งผมได้เร่งรัดให้ผลการตรวจของพอถอทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะ ชัดเจนว่าคดีนี้เนี่ยเป็นกรณีที่การก่อเหตุครั้งนี้เป็นเพราะอะไรแต่เบื้องต้นเราเราพอทราบสาเหตุแล้วนะว่าเป็นเพราะอะไร แต่อย่างไรก็ตามเราเราเร่งรัดโดยให้ฝ่ายสืบสวนเนี่ยตรวจสอบทางเทคนิคอีกส่วนหนึ่งนะครับผมจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายคดีเกิดขึ้นไม่ทั้งหมด โดยเฉพาะญาติผู้เสียชีวิตทั้งคู่กรณีนะครับเราเร่งรัดจะมีการปิดแล้วก็จะให้ ทำคดีนี้ให้กระจ่างโดยเร็วนะครับผมได้มอบหมายให้รองผู้การคือท่านรองวิริศเนี่ยรองผู้การนะครับร่วมกับผู้การนครปฐมเนี่ยทำคดีให้เร็วแล้วผมจะลงมาติดตามทุกระยะ ซึ่งคดีนี้ถือว่าเป็นคดีที่สื่อมวลชนและประชาชนให้ความสนใจและประกอบกับการเป็นก่อเหตุอยู่ในพื้นที่เมืองใช้อาวุธปืนนะครับ ซึ่งอาวุธปืนเราก็ตรวจสอบได้แล้วว่าอาวุธปืนของใครอย่างไรนะครับสำหรับอาวุธปืนนะครับส่วนเมื่อสักครู่ผมก็ให้ทางพิสูจน์หลักฐานที่กลุ่มงานอาวุธปืนจำลองสถานที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งเพื่อความชัดเจนนะครับส่วนผลการตรวจทางด้านนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยเราเร่งรัดอยู่คิดว่าวันนี้หรือพรุ่งนี้เราจะทราบผลและทุกอย่างจะคลี่คลาย
ตกลงว่าเป็น
อาวุธปืนเนี่ยเป็นการซื้อมาอาวุธปืนเป็นอาวุธปืนที่ถูกต้องเป็นการซื้อมามีการโอนลอยมาหลักฐานมาเราได้สอบสวนปากคำเจ้าของอาวุธปืนเรียบร้อยแล้วว่าว่า น้องที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นทำสัญญามีสัญญาซื้อขายเรียบร้อยแต่ยังไม่มีการโอนมาขณะนี้ผมได้ให้สอบปากคำเจ้าของอาวุธปืนแล้วเป็นอาวุธปืนที่ถูกต้องที่ซื้อมีใบทะเบียนครอบครองเรียบร้อยเราได้ตรวจสอบแล้วซึ่งมาจากต่างจังหวัด อ่าครับเราเราอยู่ในสำนวนการสอบสวนนะฮะเดี๋ยวเราเวลาที่สอบสวนแล้วเมื่อสักครู่ก็ได้สั่งการให้ผู้การร่วมสอบสวนเพิ่มเติมในปากนี้อีกครั้งเพิ่มเติมนะฮะแล้วในประเด็นไหนที่ยังไม่ครบถ้วนผมก็ได้ให้เชิญตัวมาสอบเพิ่มเติมให้เขายังไงก็เราจะเร่งรัดคดีนี้เพื่อจะตอบสังคมให้กระจ่างนะครับแล้วก็ตอบของญาติผู้เสียชีวิตทั้งสองฝ่ายนะครับอันนี้ก็ยืนยันเลยว่า ทางพนักงานสอบสวนของเมืองนครปฐมนี่เราก็ผมได้สั่งการ ในในทุกมิติแล้วว่าต้องเร่งรัดให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับที่เราจะสามารถจะสรุปสำนวนหรือที่ ว่าสาเหตุหรือว่าผู้ก่อเหตุเป็นใครแล้วก็ประสานกับทางพิสูจน์หลักฐานเจ็ดอย่างใกล้ชิดรวมทั้งคุณหมอนิติเวชด้วยครับ
พบมูลเหตุเบื้องต้นในการเกิดเหตุนี้ไหมครับ
นะฮะก็มีฮะแต่อยู่อยู่ในทางการสืบสวนและสอบสวนนะแต่สาเหตุเราทราบทราบแคบหมดแล้วฮะตอนนี้เหลือแค่ประเด็นสองประเด็นแค่นั้นครับแคบลงมามากครับ เห็นนะ ขอบคุณนะครับ ที่ไปอีกคดีหนึ่งเดี๋ยวจะให้ผู้การเข้าไปตามไปอีกคดีหนึ่งนะ ไปงานน้องดีสุดก็ได้ดี เพราะคดีเพราะคดีเกิดตั้งเรื่องคดีเกิดเหตุแค่สืบสวนอย่างเดียว แล้วดูเส้นทางลงเมื่อวัน
ใส่แล้วครับเดี๋ยวว่าปรับอยู่ที่ผมเสร็จแล้ว
จะส่งส่งที่ดู
ได้เดี๋ยวส่งพี่ดูก่อน ครับพี่ครับ
อายุ
ครับผมครับ ใส่กูเกิลต่อ